ต้อนรับสู่ครัวคิทเช่นมีน่านะคะ
วันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้ทำแพนเค้กค่ะ
แล้วมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
มีน้ำ
ชี้ด้วยค่ะ
มีน้ำ ไข่ แป้ง เนย decoration
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ ใส่อะไรลงไปบ้างคะ
ใส่น้ำลงไปค่ะ
น้ำลงไปในแป้งแล้วก็คนใช่ไหมคะ อ่า ใส่ไข่ลงไปได้เลยค่ะ
ใส่ไข่ลงไปได้เลยค่ะ ใส่ด้วยเหรอ
จะค่อยๆเทนะจ๊ะ อ่า
ก็คนเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ จนเข้ากัน
อู้ไข่น่ารักจังเลย
เป็นไงคะสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
งั้นชวนเพื่อนๆมาทำขนมกันไหมคะ
ชวนสิคะ แต่สีเหลืองเหมือนฟักทองเลยค่ะ
โอ้ ถ้าทำอาหารเด็กๆต้องระวังอะไรบ้างคะลูก
เรา
ในการทำอาหาร
ระวังมีด แล้วก็ความร้อนค่ะ
อ่า
แล้วถ้าโดนมีดกับกรรไกร นะคะ ก็อันตรายเหมือนกันค่ะหม้อก็ด้วยค่ะกระทะก็ด้วย เหลืองสีดำ สีทองสียำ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 
ยอดเยี่ยมทำไงลูกยอดเยี่ยม
ไม่เลย
บ๊ายบาย อืม